สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะวันนี้เรามา ชมกับเจ้าตัวนี้กัน Hilux Revo Prerunner นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ที่วิ่งไปแค่แสนต้นๆเท่านั้นเนาะ มาดูกันว่าเขาหล่อแค่ไหนกันครับ มาครับเรามาชมความหล่อของเจ้า Revo คันนี้กันครับมาเลย เริ่มแรกเลยนะด้วยไฟโคมหน้าที่มาเดิมๆจากโรงงานเนาะเป็นไฟ multi reflector นะครับมาพร้อมมาพร้อมอ่าไฟตัดหมอกด้านล่างคู่หน้าเนาะซ้ายขวาตัดกับตัวสีดำได้ดีเลยนะครับแล้วเรามาต่อกันที่ตัวล้อยางนะล้อยางขนาด สิบเจ็ด นะครับพร้อมมากับยางดันลอปเนาะ ตัวนี้ใหม่ๆเลยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวโช้คด้านในถือว่ายังหนึบยังแน่นดีอยู่เลยนะครับ ดอกยางมาครบเนาะไม่ต้องกลัวการไหลหรือการลื่นอะไรทั้งนั้นแน่นเอียดแน่นอน มาต่อที่กระจกด้านข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวสวยๆเลยคันนี้ โลโก้ Hilux ชัดเจน สีไม่มีรอยไม่มีลอกล่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่ตัวเล็กหรืออะไรเรามีบันไดข้างให้ขึ้นง่ายสะดวกนะครับ ตัวจับเป็นตัวโครเมียม เรามาชมตัวรอบๆกันบ้างว่าสำหรับด้านรอบๆแล้วไม่มีตำหนิหรืออะไรเนาะโลโก้ Prerunner ชัดเจนนะครับ ตัวแคลรี่บอยที่มีมาให้ หรือใครที่ไม่ได้ไม่ได้อยากได้เราสามารถถอดให้ได้นะครับ มาดูตัวด้านหลังกันบ้างสำหรับไฟเบรกหลังเนาะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟเลี้ยวชัดเจน ไฟเบรกชัดเจน โลโก้โตโยต้าที่จับเปิดประตูท้ายโครเมียม Hilux Revo โลโก้ชัดเจนนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวเหยียบขึ้นเนาะไม่ต้องห่วงว่าใครจะขึ้นลำบากหรือจะขึ้นยากไม่ต้องห่วงจุดนี้เลยตัดออกไปได้เลยนะครับ ด้านหลังด้านข้างตรงล้อนี่จะมีตัวกันโคลนมาให้ด้วยเนาะเป็นโลโก้ของ Hilux ชัดเจนสีดำด้านนะครับ มาเรามาดูต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าความหล่อของเขายังไม่จบเพียงเท่านี้เนาะ ดูไปรอบๆว่าเขาไม่มีรอยไม่มีตำหนิไฟด้านหน้าชัดแจ๋วไม่มีแตกร้าวเนาะไปเรามาดูกันต่อเรื่อยๆสำหรับกระ สำหรับด้านล่างเนาะจะเป็นตัวกันกระแทกกันชนมีมาให้ด้วยไม่มีมาให้ชัดเจนนะครับ กระจังหน้าสีดำตัดโครเมียมสวยงามหล่อมากสำหรับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มราคาแน่นอนเนาะ เอาไปขนของขนย้ายนู่นนั่นนี่ได้ทุกอย่าง เรามาดูด้านในกันบ้างครับ ด้านในนี่เป็นไงหล่อๆเนียบๆกันไปเลย สำหรับตัว เบาะด้านหน้า เนาะ สำหรับตัวเบาะจะเป็นตัว ยังเป็นตัวผ้านะครับ สำหรับรุ่นนี้ เป็นด้ายขาวตัดกับด้ายขาวนะครับ สีดำภายในเป็นสีดำนะครับ ใหม่ๆ ด้านฝั่งคนขับจะมีอ่าเก๊ะใส่ของให้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ สำหรับด้านบนจะเป็นตัวแอร์เนาะ เป็นระบบที่ ตัวแอร์เล็กๆอ่อนๆมาให้ วิทยุเนาะยังไม่ได้เป็นระบบทัชสกรีน แอร์จะเป็นแบบหมุน แล้วก็มีตัว ยู เอส บี ชาร์จมาให้ทั้งสองข้าง ทั้งคนขับและก็คนนั่งนะครับ มีโหมดให้คนขับได้ลองเล่นได้ลองขับด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆตัวนี้ ยังมีตัว <coughs> เช็คระยะ ป้ายเช็คระยะ แขวนอยู่ที่ก้านน้ำ ฝนอยู่เลยนะครับทุกคน ด้านข้างคนขับก็จะเป็นประตูที่เป็นพลาสติกนะครับทุกคน มีตัวระบบฟังก์ชันต่างๆให้ครบนะเป็นผ้าไม่ขาดไม่ร่อนจะเป็นตัวเบาะแมนนวลอยู่นะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างว่าด้านหลังจะมีเป็นตัวอะไรมาบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีที่แขวนมาให้สำหรับด้านหลังนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะวางของกับพื้นหรืออะไร เรามีที่แขวนมาให้เล็กๆน้อยๆเนาะ เบาะจะยังเป็นเบาะผ้านะครับ ที่คาดเข็มขัดนู่นนั่นนี่มีมาให้หมดเลย ที่พักแขนมีที่วางแก้วให้สองข้างเนาะ ซ้ายขวาไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ อืม ดีจริงๆเลย เหมือนเขาเข้าใจว่า <coughs> รถคันนี้เหมาะสำหรับการเป็น ครอบครัวได้ด้วย สำหรับรถครอบครัวได้ด้วยนะครับ มาดูครับสำหรับ Prerunner Carryboy ตัวนี้เราใส่มาให้ ยกไม่ลำบากนะ แต่ว่าน้องอาจจะดูยกลำบากเพราะว่าน้องถ่ายคนเดียวนะครับ มันก็เลยจะลำบากนิดนึง <coughs> ด้านหลังตรงหลังคาคือสะอาดสะอ้านนะครับ ด้านหลังจะมี liner ติดมาให้ สีดำ ไม่ดูเก่าไม่ดูแบบ สกปรกหรืออะไรนะ รถคันนี้ออกไปคือพร้อมใช้งานแน่นอน นะครับ ใส่ของนี่ใส่ได้เยอะจุไม่ต้องกลัวฝนตกหรือว่าของปลิว <coughs> หมดกังวลได้เลยครับ ไฟท้าย มีมาให้ด้วยสำหรับตรงตัวเจ้าตัวกระบะเนาะ ตรงขอบกระบะ <coughs> ที่เปิดเปิดง่ายครับ เปิดง่ายแน่นอน ไม่ยากเลย ดูรวมๆแล้วข้างหลังคือสวยนะครับทุกคนเนาะ สวยมากๆ ใคร อยากได้คันนี้ น้องบอกเลยว่าให้รีบจับรีบจองนะครับ ไม่ได้มีมาแบบเยอะ สำหรับตัวออโต้นี้ หรือว่าใครที่แบบเห็นแล้วไม่อยากได้แคลรี่บอยเนี่ย คือสามารถแจ้งน้องได้นะครับ น้องสามารถจัดการให้ได้นะครับ โดยรวมๆแล้วเขาสวยมากทุกคน ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่จะนำไปใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์จริงๆครับ ไปเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง จะได้เห็นกันชัดเจนนะคะว่าฝั่งคนขับจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับฝั่งคนขับแล้ว กุญแจ จะยังเป็นตัวกุญแจค่ะ เป็นตัวกุญแจรีโมท แต่ว่าจะมีลูกกุญแจที่เราต้องกดออกมาเนาะ สามารถเปิดล็อกเปิดล็อกได้ที่ตัวแม่กุญแจนะครับ อ่ะ เรามาฟัง เรามาดูว่าเขาสตาร์ทออกมาเนี่ยคือเสียงแบบ เสียงหนึบๆ เสียงดีมากเลยสำหรับคันนี้ นะครับ พวงมาลัย สำหรับเจ้าพวงมาลัย เป็นตัวมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ นะครับ หน้าจอก็จะเป็นตัวอนาล็อกนะครับ แจ้งเตือนความเร็ว แจ้งเตือนน้ำมัน แจ้งเตือนความร้อน แล้วก็แจ้งเตือนว่าประตูด้านไหนไม่สนิทเนาะ มีเกียร์บอกให้ด้วย ไฟขอทางชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน อ่า สำหรับตัววิทยุนะครับ ด้านซ้ายมือสามารถรับสายแล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้ เรามาดูโดยรวมด้านใน ทุกคนโดยรวมด้านในถือว่าสภาพดีมากๆนะครับ รถคันนี้